อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณวันนี้เป็นชิ้นงานที่น่ารักมากๆค่ะ สร้อยมือแถวนะคะ แล้วก็คั่นด้วยดอกไม้ค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 24,900 บาทค่ะ ทองขึ้น 45,000 กว่าทุกวันทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าทางร้านยังไม่ขึ้นราคาค่ะ ได้ราคาเก่ามาก็ส่งต่อกันในราคาเก่าๆนะคะ แล้วชิ้นนี้จะบอกว่ารายละเอียดเขาดีมากๆเลย เดี๋ยวมาซูมดูกันนะคะ แล้วตอนนี้เรามาฟังรายละเอียดกันก่อนค่ะ ชิ้นนี้มาในน้ำหนัก 6.86 กรัมค่ะ ทองคำจริงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 73.39% ค่ะ ความยาว 15 เซนสำหรับคนที่ข้อมือผอมๆนะคะ เคยมีลูกค้าทักมาบอกว่าอยากได้ที่ข้อมือเล็กๆบ้างนะคะ วันนี้เจอแล้วค่ะ เป็นงานหายากนะคะ เพราะว่าสร้อยข้อมือไซส์นี้น้อยมากที่จะเจอค่ะ เพชร 33 เม็ด รวมแล้วโดยประมาณ 50 ตังค่ะ ไซส์เพชรก็ตกประมาณ 1 ตังครึ่ง บางทีก็จะมีเม็ด 2 ตัง คือผสมผสมกัน แต่ถ้าเกิดหารถัวเฉลี่ยก็อยู่ที่ 1 ตังครึ่งนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวยกริบรายละเอียดดีมาก งานเนี้ยบ คืองานนี้งานเนี้ยบค่ะ งานหวาน อันนี้ซูมให้ดูนะคะ คุณดูค่ะ เริ่มจากเม็ดแรกๆเลยนะคะ เขาจะใช้สามเตยที่เตยแบบแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็ลายนะจะเป็นลายกลม ตรงนี้จะเป็นมีลวดลายเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะคั่นด้วยดอกไม้ ดอกไม้ก็สีสวยสีหวานแบบเพชรสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจค่ะ คั่นด้วยเพชรกลม กระเปาะหัวใจคั่นด้วยกระเปาะกลม เพชรสวยนะ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ตัวจริงเขาจะเล็กๆนะ แต่ที่นาซูมนี่ไม่ได้ว่าจะให้ดูไซส์ผิดนะ จะให้ดูรายละเอียดค่ะ รายละเอียดนี่ แล้วแบบกลมของเขาจะเป็นกลมลีๆนะคะ เห็นไหม สวยงาม ชิ้นงานเป็นชิ้นงานที่ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่แต่รายละเอียดเขา โอ้โห เขารายละเอียดดีมากๆ เพชรสวยมากๆค่ะ มองไกลๆนะคะ เห็นไหมคะ เพชรสวยอยู่บนข้อมือ เดี๋ยวนาจะวัดอันนี้ให้ก่อนดีกว่า วัดดอกนี้อยู่ที่ 6 มิล กระเปาะตรงนี้อยู่ที่ 3 มิล เกือบๆจะ 4 แล้วก็ตรงนี้นะคะ สายแน่นเลยนะ ดูสายนะคะ สายแน่นเลย นี่อยู่ตรงนี้ ล็อก มีหนวดกุ้ง มีลิ้นล็อก และมีหนวดกุ้ง เป็น triple lock หนวดกุ้งซ้ายขวา คุณดูความแน่นของชิ้นงาน แน่นมาก สายไม่ยืดไม่อะไรที แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้งาน ใหม่กริบ เห็นไหมคะ ความหนาความอะไรคือ จิ๋วได้แจ๋วอะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลดขนาดนะคะ เราดูเพชรกันแล้วนะ เพชรสวยกริบวิบวับเลย เพชรสวยน้ำโดยประมาณ 97 ต่อมาเรามาดูค่ะ อยู่บนข้อมือค่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้น่าจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าน่าใส่ 17 คนที่ข้อมือ 15 ใส่ได้นะคะ 15 ค่ะ เล็กกว่า 15 ก็ใส่ได้ เกินจาก 15 ไม่ได้นะคะ ต่อมาเรามาเช็คล็อกค่ะ ปึ๊บ ใครที่ผอมๆนะ เป็นโอกาสดีของคุณแล้วนะคะวันนี้ ใครที่ข้อมือเล็ก ล็อก ตึ๊บ เรียบร้อย สวยมาก หวานแหวว สนใจนะคะ เส้นนี้ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้ต่างหูทับทิมมาคีเป็นทับทิมสยามเผาเก่านะคะ มาพร้อมกับใบเซอร์พลอยค่ะ ชิ้นนี้ 16,500 บาทเท่านั้นค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 3.63 กรัม ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงนะคะ สูงเลย 82.85% ค่ะ แสดงว่าเป็นงานเก่า แล้วก็เนื้อทองเข้มข้นแบบนี้ โอ้โห ใครบ้างจะไม่ชอบ ชอบทุกคนนะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 10 ตังค่ะ 2 เม็ดรวมเป็น 20 ตังน้ำโดยประมาณ 97 ต่อมาเรามาดูไซส์ค่ะ ไซส์ของชิ้นงาน อันนี้เรามาดูพลอยกันก่อนนะคะ ใครที่ได้พลอยมาคีไปที่เป็นชิ้นอื่นที่ไม่ใช่ต่างหูฝากพิจารณาด้วยค่ะ แล้วคุณดูเพชรนะคะ เพชรก็สวย พลอยก็สวย ชิ้นนี้เหมาะสำหรับคนที่มีติ่งหูธรรมดาถึงแล้วก็ติ่งหูบางๆ ใครที่ติ่งหูหนาไม่แนะนำ เพราะว่าก้านเขาค่อนข้างจะเข้ามาลึก จริงๆก้านตรงนี้ก็ยาวนะ แต่ว่าเขาปิดลึกหน่อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะคะ ก็นี้ค่ะ คนที่ติ่งหูปกติจนถึงติ่งหูบาง ใส่ได้ ถ้าหนาไม่แนะนำ ตามนั้นนะใส่ได้นะคะ แต่ว่าแล้วก็ให้แอดมินลองด้วย เขาก็ใส่ได้ แต่ว่า นะไม่แนะนำถ้าติ่งหูหนา กลัวว่าจะติด อันนี้เขาจะใส่แบบแนบใบหูนะคะ แนบใบหูตรงนี้แต่แอดมินใส่อ่ะจะเหลือหน่อย แต่หน้าใส่อ่ะเต็มพอดี นี่ เพชรสวย เพชรสวยพลอยสวย ต่อมาเรามาเช็คกันอีกข้างหนึ่งค่ะ ทับทิมสยามหายากมากๆแล้วนะคะ พลอยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยูนิค ไม่เหมือนเพชร เพชรนี่ทั่วไปนะคะ ทั่วไป แต่เขาจะเจอยากกว่า เขาก็เลยราคาสูง แต่พลอยนี่คือเม็ดไหนก็เอกลักษณ์ของห่อนั้นเม็ดนั้นกันไปเลย ก้อนนั้นกันไปเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูใบเซอร์ค่ะ ใบเซอร์พลอย Natural Ruby Purple Red Red แล้วก็แดงอมม่วงเผาเก่า สยามเผาเก่า จี๊ดใจตรงนี้แหละ จี๊ดใจตรงสยามเผาเก่า ความยาว อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวขอซูมนะคะ เพราะว่าบางท่านอยากจะทราบความยาวด้วย ไม่รู้นะวัดหรือยัง วัดซ้ำดีกว่า 1.3 โอเค ท่านใดที่ชอบนะคะ วันนี้คุณสมบัติดีงามแบบนี้ ราคาน่ารัก เพชรก็เม็ดใช้ได้ มีเนื้อเห็นอยู่ สนใจทักได้เลยค่ะ จะเป็นต่างหูเพชรโบราณงานบ้านหม้อเก่านะคะ งานบ้านหม้อเก่าลายนี้จะเป็นลายแปลก ปกติแล้วเราจะไม่เจอที่จะมีมงกุฎอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ปกติเราก็จะเจอเป็นแถว แต่ลายนี้ก็จะเป็นลายที่หายากหน่อย เพราะว่าเจอแต่ลายแถวแล้วก็จะมีกลมๆตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีมงกุฎตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่เจอเลยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ ทองคำยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาได้ที่ 32.88% น่าจะเป็นปาหะ น้ำหนักชั่งรวม 4.59 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ ต่อมานะคะ เรามาวัดความยาวค่ะ ความยาวของชิ้นงานอยู่ที่ 2.8 เซน ตรงนี้กลมๆตรงนี้อยู่ประมาณ 6 มิล ต่อมาเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังค่ะ อันนี้คนที่หูไปหูหนาก็ใส่ได้นะคะ เพราะเขากว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดตรงนี้ให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าบางท่านอยากทราบว่าเท่าไหร่ 1 เซน นี่ค่ะ เหล่านี้จะเป็นงาน antique งานที่ไม่มีผลิตใหม่ งานโบราณแล้วค่ะ 40-50 ปีมีค่ะ ผลิตใหม่ไม่ได้แล้วก็สวยไม่เหมือน ถึงแม้ว่าจะจ้างให้มาผลิตใหม่ก็สวยไม่เหมือนนะคะ แต่ไม่มีใครทำอ่ะทำไม่ได้ค่ะ ถ้าทำได้เขาทำกันออกมาเยอะแล้วเนาะปึ๊บเช็คล็อกค่ะ เหล่านี้อยู่ในงานส่งต่อ งานมรดกงานส่งต่อเท่านั้น ใครที่ชอบนะคะ แล้วก็ตามหาอยู่สนใจทักได้เลยค่ะเพชรโบราณงานบ้านหม้อเก่าไม่มีผลิตใหม่ ตัวเรือนเป็นปาหะค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 8.04 กรัม เพชรเกสรเม็ดยอด 2 เม็ดนั้นตกเม็ดละประมาณ 15 ตังค์ 2 เม็ดรวมเป็น 30 ตังค์น้ำโดยประมาณ 97 เพชรขาวสวย บริวารจะเป็นกุหลาบ ต่อมาเรามาซูมดู cutting ของชิ้นงานนะคะ เพชรสวยมาก cutting สวย เห็นไหมคะ นี่เลยลายสวยด้วย แล้วก็เป็นจี้พร้อมเข็มกลัดด้วยค่ะ เข็มกลัดไม่แนะนำให้ใช้เนาะกลัวมันสั้นนะคะนะว่าสั้นนะ คุณกลัวไหมอะคะ นี่ หรือว่าจะติดแบบ double safety อะไรสักอย่างลองดูนะคะ ถ้าผ้าหนาหรืออะไร แต่ว่าไม่แนะนำเอาเป็นจี้ดีกว่า จี้ก็ดูเนี่ยค่ะหูเขาก็หนาดีอะไรดีนะคะ เพชรขาวสวยจั๊วจั๊วน้ำโดยประมาณ 97 ไซส์ใหญ่เทียบกับเหรียญนะคะ เทียบกับเหรียญ10อยู่ที่เหรียญ10ไม่รวมห่วงค่ะ แต่ว่าตัวหนามากเลย ตัวหนามาก ท่านใดสนใจนะคะ งานสวยๆแบบนี้ทักได้เลยค่ะ เงินนะคะ เงินแท้ 92.5 งานมือหนึ่ง ยังมีอีก 2 เส้นค่ะนำมา present นะคะ ใครจะเหมาก็ได้ค่ะ รู้ไหมว่านะซื้อเป็นสร้อยข้อเท้ามานะคะ 450 บาทแล้วค่ะสร้อยข้อเท้าแบบสั้นกว่านี้นะ สั้นกว่านี้เยอะสร้อยข้อเท้านะ แต่อันนี้สร้อยคอนะคะนาซื้อมา 450สร้อยข้อเท้านะ อันนี้สร้อยคอสร้อยได้เป็นสร้อยข้อเท้า2เส้นนะแล้วก็อันนี้คือ 450 บาทเท่านั้นมือหนึ่งด้วย อันนี้น่ารักด้วยลายแบบวิบวับแวววาวดีความยาว 22 นิ้วนะคะ 22 นิ้วสวมหัวผู้ใหญ่ไม่ได้นะ แต่สวมหัวเด็กได้นะคะ น้ำหนัก 3.54 กรัมค่ะ เงินแท้ 92.5 มี 2 เส้น งานน่ารักงานเก๋งานสวย สนใจทักได้เลยค่ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ